ที่ตาย แด่มาสู่น้องอายลงสู่สภาพสิ่ง สิ่งหาแพ้ชาวประมงสวงที่น้ำมันไหลซึม เห็นแต่น้ำมันไหลซึมภูเขาอวยกันตึงมันลอยตาม อยู่ฝั่งโขงสายยงเยอะไป โอ้ยนา โอ้ยหนอ โอ้ยนา
เจ้าของล็อกตัวที่ โอเค
ละวันนี้พ่อแม่เอ๋ย คำลงเล่นสั่งมาพ่อปานนี้อาสะดุ้งลงตาม สุริยะต่อหอยคำรับลงบังป่าไม้ที่ใจห้องได้คิดถึง ได้ยินฟ้าลั่นตึง ลั่นตึงครั้งหนึ่งบัดคุณมาเดือนเมษา ตุสงกรานต์เอาพาลงทั้งสูงลาง ฝนตกห้วยน้ำหยาลูกค้าพันใบไม้ปงป่าห้องสูงฝนออกผิวเจ้าหลังไหล โตเขียได้ทองสัวแซวหนอง เพื่อสภาพอย่างโอสิปองงามน้องสุญญา พวกเจ้าหน้ากะตกกาป่าเขาหน้ามันขุนไทย บุญบั้งไฟกะเต้าเน่าก่อนหวนหน เดือน 7 กินข้าวต้มบวชนาคนาคโต จุดประสงค์บนน้ำมองดังเสียงทอง สิบฝาขาวสาวคนเฒ่าจูงแขนหลานเขาไม่โบสถ์ลูกกระโดดให้พร้อมหมอเมาใส่กัน เดือน 8 นั้นเรียกว่าสิงหา เข้าพรรษาคือต้องพูดพระองค์ทรงไว้ วันภาวนาให้ถือศีลเป็นสิ่งขาด ทวนไปมาได้จังไปศึกษาได้หมู่พระสงฆ์
บ่เห็น
เดือน 9 ฟ้าลั่นปง
เอียง เอียง เอียง
ลั่นปงฝนทรงตกริน ข้าประดับพิเดชความบุญคุณตาม ไปฟังธรรมอารามกว้าง สังโฆพระเทศน์โปรดฟังพระเทศน์ผู้เฒ่า เจ้าสินำนำ เดือน 10 ฟ้าลั่นต่ำ ลั่นต่ำฝนนำเทลง ท่วมนาดงนาน้องเจิงนกกองสุนา มองไปใส่พ่อปานฟ้าเดือน 10 เพ็ญน้ำออกเจ หอมหัวนั่งมาคิดฮอดพ่อแม่แอง บุญเขาสะเดือนน้ำคือเจ้าสิห่วมกัน เดือน 11 วันนั้นบุญออกพรรษา วันปรณาสู่ทั่วพระสงฆ์องค์เจ้า บางคนแจ้งใสเมาเพียนให้ได้ไปโส ง เอตามมีขีปานฟ้องมีข้าวตอกดอกไม้เพียงไตได้ส่องแสง ห้อนหัวชีเองแห้งแห้งแห้งแสงแดดส่องหัวลมตอม นกแก่นแหวนมันห้อยต่อมันเปียกแก่เสียงเจ เรียกกันแท้ มีก็หญ้าผักกะแยงอยู่หิมปอง ปากทั่วปีพวงเป็นเขาหัวแม่งองมีนางน้องแห่งคิดถึง ได้ยินป่าลำตึง ลำตึงเอิ้นสั่งหัวมันกบสิลงหาหูยีกับปูสิหาหน ฝนสิหนีไกลฟ้าป่าสิบินลง เดือน 11 ลมวีวี เดือน 12 ลมวีวี บุญกฐินทั่วพี่น้อง เสียงฆ้องว่าโมงดัง ฟังเสียงแคนไล่สอยสุดแสดงแก้มยาวใหญ่ หัวลมบนผักไปไข่ปิ้งกบโตใหญ่ๆ กินกับตำบักถั่วพร้อม หอมเข้าว่าไม่มา นอนหลับไปนางกับฝันเห็นหน้า เมืองตามา อีนางน้องบ่พอปี ฮอดเดือนนี้บาดว่าเขาขึ้นเล่า บ่เห็นเจ้าได้นั่งคอย โอ้ฮอดเดือนสามคอยก็ยังบาดอยู่ใต้งา ในป่าคนอุดเอาไฟตองแห้งหลอกลนคู ตกเดือนหัวเข้มอันผวนจวนมาฮอดเดือนสี่ เดือนสามลมวีวี หนาวว่าสีใจจอยใจจอย จนแม่น้อยได้สั่นขน จนแม่น้อยได้สั่นขน บุญเขาเริ่มต้น เริ่มต้นเดือนสี่มีกันหล่อน ความสาธุให้ไผแก่ไปนำบ้าน ใจบ่บานกันยิ่งสู่ท้ายคุยรู้บ่รอ คอยเดือนสี่ว่าบ่พอ คอยดื้อเฮือนหา ว่าบ่เป็น กำเอ้ย กำมีเวร เป็นน้ำตา โอ้ยนา โอ้ย โอ้ย อาเกแตงโม ใส่ละเกแตงโม อันนี้ถ่ายทอดสดอยู่แม่นบ่ ถ้าถ่ายทอดสดเดี๋ยวเอาลำเรื่องต่อก่อน ทำนองขอนแก่นอีกจักก่อนแล้วค่ะ คีย์นี่แหละค่ะ ลงสูงคือเก่าอาจารย์ คีย์เก่านั่นล่ะ เอา บัดนี้ผู้เพิ่นเบิ่งอยู่ทางช่อง FC นะคะ
ครับ
โอ้ บ่แม่น FC ช่องยูทูบ
ยูทูบ
เออ นั่นล่ะ เว้าผิดก็คือเว้าถูก คือจั่งซื้อเลข 19 มาออก 91 นั่นล่ะค่ะ ค่ะ มื้อแลงก็อย่าลืมนะคะ 97 97 จ้ะ
97 อีกแล้วครับผม 97 97
97 เด้อค่ะเด้อ มื้อแลงตัว
ครับผม 97 อีกแล้ว 97
ฝากให้เอฟซีนะคะเด้อ ทางไกลทางไกลกำลังติดตามทางช่องยูทูบนะคะ สิเป็นเสี่ยเอกพารวย แตงโมพารวย นัชชาพาโชค ยิ้มแล้วรวย น้องไอซ์พารวยเด้อค่ะเด้อ ถ้าบ่ได้มาเบิ่งทางช่องก็ได้ แม่ครูกำลังทำปิดท้ายรายการค่ะ เอาวันนี้ก็สิลำเป็นตัวอย่างมาตอนท้าวศรีโคตรพัตตบก เอาตอนเป็นพระเอก เอาตอนพระเอกตาย คันบ่ตายบ่ได้คู่กับนางเอก อันนี้เป็นนางเขียวของนะคะ เป็นนางเขียวของสิลอยแพท้าวศรีโคตรไปนำน้ำนะคะ โศกสันลำพันธ์ มาพากให้เล็กน้อย เกี่ยวข้องโยกอโศกาย จังแม่นมาเสียดายเสื้อพระเจ้าแล้ว โอ้ยน้องพี่บ่ให้ผู้ที่ตาย แบกเอาสุดของอายลงสู่สะเพาสิง วิ่งหาแพ้เจ้าประมงสวงไอ้เมื่อบาน บ่ต้องการให้ไผฮู้
เข็มมันแตก
ผู้ตุลาสา ถ้ามันตัวบัดนี้สิกินเบียร์ แม้นมือสิตายมรณะ ตายก็แบบเรียบไว้ไหลน้ำจะลง กินเบียร์เนี่ยหรอกโกงข้างก็สิแล้วว่าข้างหัว แต่เรามีแต่แก้วหัวเนาะ อันนี้มีข้างหัวพอ ในค่ำคืนมื้อนี้ได้ตี 4 นาฬิกา ไปซะเด้ออ้วน มันเป็นคือเป็นตาตายแท้ ว่ายืนอยู่นี่ก็ได้ โอ้ สมองใส่แขก ผู้ชายก็ได้ เลยสิลำบ่จบ เออ มันย่านให้ลำเศร้าซะสิได้ยาว คันบ่หยอดตู้มันบ่ได้ยาว เอามันไปลอยโพด เออ มันตู้ใหญ่ เออ เดี๋ยวเสียใจแล้วนะคะ เป็นตาได้ยาวเลย เป็นตายาวลำซิ่งอยู่ อาจารย์นักดนตรี พ่อยาวลำซิ่งอยู่ ยาวลำซิ่ง เออ สิลำลัดได้บัดนี้ ค่ะ บ่เป็นการเสียเวลานะคะ ยาวลำซิ่งหมดไป ให้ถืกอกถืกใจจักสองสามก่อนค่ะ เนาะ ปิดท้ายรายการด้วยกันเด้อ โอกาสหน้าฟ้าใหม่จักมาพ้อกับลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์ หอมหวนลูก อิหยังก่อน หอมหวนเทพรุ่งเรืองค่ะ ลืมชื่อเจ้าของแล้วค่ะ อย่าลืมเรื่องวันนี้ 17 19 17 แล้วก็ 19 ผู้ใดบ่กลับผู้นั้นบ่ได้นะคะ สียาวๆ บ่แม่นเมาหรอก
แต่ก่อนเป็นสาว ขาขาวสูงยาวอาดลาด ย่างกายผู้บ่าวได้ปาด ปาดโธ่ลูกสาวผู้ใด บ่อยากเว้านำ ผู้บ่าวข้อยหลับตาใส่ ฮู้บ่ผู้บ่าวย่างใกล้ ข้อยบ่สนใจ คิดว่าโตคัก มาฮู้อีกทีตอนเขาเอิ้นว่าแม่ เจ็บใจแท้ๆ อย่าเอิ้นแม่บักหำ ฮู้บ่เป็นสาวใส่สายเดี่ยวประจำ หน้าตางามๆ อย่ามาเอิ้นว่าแม่ รักอรชรละฟ้อนนำนาน มีบุญมีงาน ไปสังสรรค์กับหมู่ ใส่เสื้อสายเดี่ยวไปอวดแฟนอวดหมู่ หน้าบูดผู้อยู่ ยามเขาเอิ้นว่าแม่ แต่ก่อนเป็นสาวหน้าขาวเปิ้นเวิน ผู้บ่าวเขาเอิ้น ข้อยบ่อยากเหลียวแล แต่มาตอนนี้ หัวใจข้อยแปร ยามไผเอิ้นว่าแม่มาผิดใจ ผิดใจ มาม่วนตอนเฒ่าอยากเป็นสาวอีกที มาเบิ่งแด่ติอยากสิใส่สายเดี่ยว เห็นบ่าวส่ำน้อยข้อยลอยเบิ่งคาเดียว เมื่อยามเดินผ่านผู้บ่าวส่ำน้อยเขาเลี้ยว ข้อยตกใจเลยเชียว ยามเขาเอิ้นว่าแม่ มาม่วนตอนเฒ่าคือมาหาวตอนแก่ ไผเอิ้นว่าแม่ข้อยกะบ่สนใจ อยากแต่งตัวสวย อยากเป็นสาวขึ้นใหม่ ผู้ใดบ่ยองแต่ข้อยทันสมัย ผู้สาวแก่ไวไฟ มาม่วนหลายตอนแก่ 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 หยิบจอกสุราเดินเปหน้าละเปหลัง มื้อนี้ชีวิตพัง บ่เหลือหยังให้อุ่นใจ ชีวิตห่างๆ ของแม่ฮ้างมันแก่กายไว ไม่มีคนสนใจ ชีวิตของข้อยผัวก็ลอยหนี ชีวิตดีๆ ข้อยอยากมีนำบ้าน ผัวด่าประจานอยู่ทุกวันทุกวี่ หัวใจเอ๋ยเคยเป็นแม่บ้านแสนดี ฮู้บ่น้อบ่เคยไปพุ้นไปพี้ แต่มาบัดนี้ผัวว่าบ่ดีจักอย่าง ชีวิตห่างๆ ของแม่ฮ้างส่ำเฒ่า ผู้ใดสิเว้าว่าข้อยเมาแต่ตัว บ่มีไผดอก เกิดมาอยากซัว แต่ผัวนี่ตี มันมีแต่มักมั่ว ข้อยเลยปวดหัว จำต้องยอมทิ้งไป เอาบ่น้อเอาแม่ฮ้างจักข้อย บ่มีจอบลอย มีตั้งแต่มักเมา ชีวิตห่างๆ มีแต่พังบ่เซา จนต้องดื่มเหล้าให้มันหายเศร้าใจ ผู้ใดสิเว้า ผู้ใดสิเว้า แม่ ฮ้างมักเมาเฒ่ากะบ่เจียมตัว ข้อยบ่เอาดอก โอ้ย เซาเว้าเรื่องผัว ถึงข้อยกินเหล้าก็มีความเศร้าส่วนตัว บ่เคยมักมั่วแต่ผัวมาพาพังเพ มื้อนี้ขอเมา สิเซาเว้าเรื่องผัว อย่ามาโอนอัวเรื่องส่วนตัวของฉัน ถ้าบ่ได้ดีก็บ่อยากมีคือกัน แต่เอาผัวเขาข้อยก็บ่เอาคือกัน แต่ได้ผัวเฒ่าข้อยก็บ่เอาคือกัน ถ้าได้ผัวกำนันสิพิจารณาดู ถ้าได้ผัวกำนันเมานานบ่ย้านไผ เอาบ่นอเอาแม่ฮ้างจั่งข้อย บ่มีจอบลอย มีตั้งแต่มักเมา ชีวิตฮ้างๆ มีแต่พังบ่เซา จนต้องดื่มเหล้าให้มันหายเศร้าใจ ผู้ใดสิว่า ผู้ใดสิเว้า แม่ฮ้างมักเมาเฒ่ากะบ่เจียมตัว ข้อยบ่เอาดอก โอ้ย เซาเว้าเรื่องผัว ถึงข้อยกินเหล้าก็มีความเศร้าส่วนตัว บ่เคยมักมั่วแต่ผัวมาพาพังเพ มื้อนี้ขอเมา สิเซาเว้าเรื่องผัว อย่ามาโอนอัวเรื่องส่วนตัวของฉัน ถ้าบ่ได้ดีก็บ่อยากมีคือกัน แต่เอาผัวเขาข้อยก็บ่เอาคือกัน แต่ได้ผัวเฒ่าข้อยก็บ่เอาคือกัน ถ้าได้ผัวกำนันสิพิจารณาดู ถ้าได้ผัวกำนันเมานานบ่ย้านไผ วันนี้ฉันอยากจะเมา โธ่เอ้ย ผัวเราช่างไม่เอาไหน ผัวคนอื่นเขานั่นไง เมียชวนอะไรไปได้ทุกอย่าง ไปกินพิซซ่าในห้าง เขาไปทุกอย่างที่เมียชวนไป แต่ว่าผัวของข้อยชวนยามใดก็บ่ไปจักเทื่อ จั่งแม่นเปิดแม่นเบื่อ ชวนอีหยังก็ว่าแต่บ่ว่าง บ่ว่าง โอ้ย บ่ว่าง บ่ว่าง งานยุ่งอยู่สุคืน วันนี้พี่จะไปไต่หนู ผัวข้อยดูดูไปไต่หนูทุกคืน ข้อยต้องหว่านอมขมขื่นไปไต่หนูทุกคืน ไม่เห็นมันจะได้ ผัวข้อยมันแปลกแค่ไหน ถึงมันไม่ได้ก็อยากจะไป ไปหมดคืนจนเป็นปีแล้ว บ่เห็นสิได้หนูจักเทื่อ โพดเอาเหลือข้อยนี่เบื่อแท้ๆ ผัวข้อยแม่นซ่างเป็น วันนี้เขามีหมอลำเป็นงานประจำบุญวัดบ้านเรา ชวนผัวไปเที่ยวสักคราว ผัวบอกไม่เอาวันนี้ไม่ว่าง ข้อยต้องนั่งหมดหนทาง วันนี้ไม่ว่าง ข้อยสิไปไต่หนู ข้อยมาเหลือใจเด้ อกเพย้อนผัวบ่ห่วง ข้อยอยากวินกินเหล้าเมาควงๆ ไปหาเล่นให้สวงใจ เจ็บใจอีหลีแท้นอ เจ็บใจอีหลีแท้นอ ข้อยสุดมาพ้อกะย้อนว่าผัว มื้อนี้ข้อยสิคิดซัวๆ กินเหล้าแล้วมัวชวนหมู่ไปเที่ยว กินเหล้าขาวมันเพียวๆ จะไปหาเที่ยวร้องเพลงสบาย ชวนหมู่ไปให้กุ้ม ชวนผัวข้อยบ่ไปจักเทื่อ ข้อยมาเครียดเอาเหลือ มื้อนี้เนาะ ข้อยสิเฮ็ดแค้นๆ ให้หายแค้นแม่นส่ำผัว วันนี้เราไปเที่ยวกัน ร้องเพลงมันๆ ให้มันสะใจ คาราโอเกะอยู่ไหน ให้พาฉันไปสุขใจยิ้มรา เอ๊ะ นั่นผู้ชายเดินมา คุ้นหน้าคุ้นตาตั้งตาไปดู ควงอีหนูเป็นสาวส่ำน้อย ใส่เสื้อเอวลอยร้องเพลงกันม่วน เบิ่งกอดกันแขนพันล้วนพวนสนุกลวง แม่นอีหนูต้องตามไปดูให้หายข้องใจ เอ๊ะ นั่นแฟนใครคือผัวไผนั่น มาคือกันกับผัวข้อย คือจั่งสำออยแท้นอนี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮามาเบิ่งอันนี้ เห็นเขาจู๋จี๋คู่นั้นบ่เสียว แต่เป็นหน้าตาคุ้นๆ เดี๋ยวเฮาลองลุ้น คอยเฮาแป๊บเดียว แม่นไผหนีเมียมาเที่ยว มาคือมาเชียวคือเฮาแท้หมอ ไปก้มเบิ่งหน้าจ่อๆ โอ้ย นั่นละหมอ ผัวเฮาตัวเสียว ปาโธ่ มึงมาเฮ็ดจั่งซี้ นี่ตี้ นี่ตี้ มึงไปไต่หนู หนูแผงหรือว่าหนูพุก หรือหนูสิจุก มึงถ้าเบิ่งกัน ปาโธ่ คือมาเฮ็ดจั่งซั้น เบิ่งมือมันคัน หนูจนว่าเหงา มื้อนี้คันกูบ่เมา มื้อนี้คันกูบ่เมา กูขอบคุณเด้อเหล้า มื้อนี้บักเฒ่ามึงตาย กินจนหายเมาเหล้า ผัวเฮาคือมาเป็นตาหน่าย มึงต้องตายคันมาเฮ็ดแบบนี้ มื้อสี่อยู่บ่เซา ไม่เมาวันนี้ไม่เจอ ไม่เมาวันนี้ไม่เจอ ข้อยสุดแฮงเด้อ นี่หรือไปไต่หนู เกิดเป็นมื้อใดบ่อยู่ ผัวข้อยไปไต่หนูหมดคืนยันแจ้ง วันนี้มันต้องออกแสง เดี๋ยวจะแสดงให้ผัวได้ดู ข้อยมาดู ต้นข้อย เข้าตัวไปไต่หนูทุกเทื่อ มันสิเหลืออยู่บ่มื้อนี้ให้จำไว้ แม่นผู้ชายบ่ตายกะเน่า บ่เผากะเปื่อย บ่เห็นโลงศพ บ่หลั่งน้ำตา บ่เห็นขาดคา บ่เศร้าดีๆ วันนี้แม่นแน่นอน ข้อยสิตัดเป็นตอนป้อนให้เป็นน้อย มาค้างอ่อยๆ ไปไต่หนูบ่อาย นี่บ่ว่าไปไต่หนู ให้ลองคิดดูไปไต่หนูอีหยัง ข้อยพออยากฮ้องดังๆ ระวัง ระวัง ผัวไปไต่อีหนู ผัวไผเป็นคือผัวข้อย สิค้างอ่อยๆ ย้อนว่าหนูพาสัว หนูขี้ตั๋วหรือว่าหนูปิ้นป้อน ให้จับคอน แม่นนำลงให้ปงสาพีบ่มีอีกแล้ว หนูฮ้องแซวแซว บ่มีปัญญาตาย